นะคะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้องมุกดานะคะน้องมุกดาร้านแม่เต้านะคะงวดที่ผ่านมาบอกสามสี่ออกสองสี่นะคะงวดนี้นนทิยาถามนะคะ ถามบ่บอกนะคะ แต่ว่าจับปิงปองให้เลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะงวดว่างหันเพิ่นบอกตัวใดก็แม่เต้า
มันบอกอันสี่สี่สามติ
บอกสี่สามออกสี่สอง
สี่สามออกสี่สอง
บางครั้งเพิ่นก็บอกถูกมันบ่
แม่น
อืมแต่ว่าแล้วแต่เฮาถามติ
เดี๋ยวจ้าถาม
คันเฮาบ่ถามก็คือบ่บอกมันบ่อืมบัดยายจังบ่ค่อยมักเลขวันนี้ มาบอก เอฟ ซี ได้แล้วน้องมุกดา
บอกไงลี่ในลูกเลขออกตัวใด
เลขออกตัวใดลูกเร็ว
เลขออกตัวใดลูกฮะ
ฟังฟังพี่น้องฟังฟัง
ตัวใดบอกยายก็ดู
เอา เฮ็ดปากงับงับ
หื
ตัวใดก่อ
ตัวใดลูกฮะ
ยังก่อน
ตัวใดตัวใดลูก
บอกเลขเบิ้ลข่อยแฮงมักเด้ <laughs> บ่ได้บ่ได้กลับ
เอ้า
ออกตัวใดก็ลูกน้องน้องมุกดาเลขออกตัวใดลูก
เอาฟังฟัง ฟังเลขออกตัวใดยายลี่ถามไหมเลขออกตัวใดลูกเลขออกตัวใด
อันอันนั้นน้องยังค่ะ
ปลาฉลามถามปลาฉลามนี่
ปลาสลามเลขออกตัวใดลูก ออกตัวใดครับ
ปลาหลามเลขออกตัวใดลูก
เคย
ปลาหลามปลาหลามคือมุกดาสิบอกเลขยายป่ะ
เคยเคยบอกว่าปลาลามเคยบอกบ่
ปลาหลาม
ถือบ่ อันฮะขอแต้ม
ก็บอก มันบอกสิบเก่าสิมันมันออกมันนั่นบอกสิบเก่ามันออกสิบบอกสิบเก่างูนั่นไปซื้อเก้าศูนย์ว่าอีหยังนี่ล่ะ
เอาบอกสิบเก้ามันก็ออกสิบ
เตี๋ยมันบอกเก้าศูนย์ว่ะมันบอกศูนย์เก่าของเก้าศูนย์นี่ล่ะ
ก็ออกเก้า เอาบอกเก้าศูนย์ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่บ่
เออ
อ๋อมันสิแต้มหนึ่งคือกัน
แต่มันด้วยกันเอาบอกเลขก็ดูลูกเลขออกตัวใดงวดนี้จ้า
อ๋อยายเต่าแม่นบ่เพิ่นว่ายายเต่าเพิ่นว่าเก็ดเก้าก่อน
ล้ามเป็นหยัง ได้เต่าได้เต่า
อ๋อเอิ้นยายเต่าบอกเลขแน่แล้วน้องมุกดาหันมาแล้วตัวใดแล้วอืมคันถามจังบอกบ่ถามก็บ่เว้าแม่นบ่
อืม เลขออกตัวใดลูกบอกก็ดูบอกยายก็ดูยายสิพาไปพาสิพาสิพาไปเซเว่นอยากไปบ่ฮะไปซื้อของเล่นไปบ่
อืม
นี่ได้อยากได้หยังของเล่นหึ
เลี้ยงง่ายบ่
จะเลี้ยงง่ายอยู่
บ่บ่ค่อยเป็นไข้เป็นหนาวแม่นบ่โอ้ยน้องน้องน้องปลาหลามแม่นุ่งเสียนุ่งเสียกับกางเกงเบอร์ยี่สิบสามพี่น้อง
อืม
<laughs> มันออกสองสามบ่นี่ใส่เบอร์ยี่สิบสามเลยนี่โอ้กินน้ำอืม
สิบอกสองสามอีหลีบ่เนาะบัดนี้นะ
อ่าเลขออกตัวใดลูกบอก เอฟ ซี ได้แล้วมุกดาอืม
ตัวใดลูกออกตัวใดเอานับหนึ่ง นับหนึ่งก็เลยผู้ใดนับหนึ่งเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาย่ายกี่คน
จับปิงปองเอาคนคนคน
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เพิ่นเพิ่นดีใจ
เดี๋ยวเอาเอามุกดาจับ
เอาแล้วแล้วให้มุกดาจับ
มุกดาจับสองอัน สองอันลูกลูก
เอาทีละลูกเอาสองอันเลขหยังเนาะบัดนี้เลขหยังเนาะ
เออ เลขอิหยังมึงก็เด้อ มึงก็เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาเบิ้งเบิ้งก็เด้อ
เอาเอามาเบิ่งก่อนเลขหยังเบิ่งหยัง
เลขแปด
แปด
มันก็เดินหน่วยนี่เป็นอิหยังลูกนี่
จุงเก้า
เลขหนึ่ง
แปดหนึ่ง หนึ่งแปด
สอง
หนึ่งแปดแปดหนึ่งมามาให้ เอฟ ซี เบิ่งกันแล้ว
นั่นเอาเอา
สี่
นั่นอืม
จุง
อืมอืมอืม
สาม
นั่นนั่นนั่น
แปดหนึ่งนะคะ
อุ้ยอุ้ย
นุ่มเป็นต้น
อืม
ออกบ่ มุกดาแปดหนึ่งออกบ่
เออ
ออก ออกบนหรือล่าง อืมเปียกเนาะ
ออกบนข้างล่างลูก
คันคันถือนี่สิได้ค่าค่านมเด้
คืนนี้คืนนี้ตามตรงป้าตามแม่คืนนี้
อิหยังก่อเพิ่นว่าหยังก่อ
ให้ปลาหลามจับแน่ปะติ
ค่ะสรุปว่าน้องมุกดาจับปิงปองให้เป็น แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ